Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอกันแบบนี้เป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะกับน้ำในรายการ Coming Soon นั่นเองค่ะช่วงนี้เรียกได้ว่าอากาศดีๆนะคะถึงแม้ว่าจะเริ่มร้อนขึ้นมาบ้างแล้วก็ตามนะคะหลายๆคนเนี่ยได้ออกไปเที่ยวได้พักผ่อนกันนะคะแต่บางคนเนี่ยก็ยังไม่กล้าที่จะออกไปไหนเพราะว่าได้ข่าวเรื่องของไวรัสกลายพันธุ์นั่นเองเอาเป็นว่าไม่ว่าเราจะออกไปไหนหรือว่าเราจะอยู่บ้านยังไงก็ต้องระมัดระวังตัวกันให้มากๆนะคะส่วนใครที่ไปดูหนังค่ะอย่าลืมรักษามาตรการกันอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปดูหนังกันนะคะเราก็ต้องมาเช็คกันก่อนค่ะว่าโปรแกรมหนังช่วงนี้มีหนังเรื่องอะไรที่เข้าฉายกันอยู่บ้างถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยพร้อมๆกันเลยค่ะ
Coming soon.
ใกล้จะได้ดูจริงๆกันแล้วนะคะสำหรับไอ้หนุ่มแมงมุมของเราค่ะครั้งนี้นะคะเขาจะต้องเจอกับศึกหนักที่มาพร้อมกับความวุ่นวายและก็หนักใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวจะมองไปทางไหนนะคะก็เหมือนหนทางนั้นจะริบหรี่มากๆแต่ถึงอย่างนั้นนะคะก็ไม่สิ้นหวังกันไปซะทีเดียวหรอกค่ะเมื่อเขานั้นได้หันไปขอความช่วยเหลือจากหมอแปลกให้ช่วยจัดการกับความยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นจากมิสเตอริโอแต่น้ำว่ายิ่งช่วยเนี่ยก็เหมือนจะยิ่งยุ่งนะคะยุ่งกว่าสายไฟบ้านเราก็ใยแมงมุมเนี่ยแหละค่ะแล้วไหนจะต้องจัดการกับตัวร้ายสารพัดที่โผล่ออกมาอีกแหมงานนี้ไม่ง่ายกันเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ต้องจัดการให้ได้รอไปเอาใจช่วยหนุ่มปีเตอร์กันได้นะคะใน Spider-Man No Way Home ค่ะ
Oh, look at this. This is a good one. Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Yes, my Spider Lord.
Can we just like stay up here all day? It is so crazy down there.
The problem is you trying to live two different lives. The longer you do it, the more dangerous it becomes. Be careful what you wish for, Parker. Hello, Peter.
Spider-Man No Way Home นำแสดงโดยทอม ฮอลแลนด์ เซนเดยา เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบช และอัลเฟรด โมลินากำกับการแสดงโดยจอห์น วัตส์เริ่มฉาย 23 ธันวาคมนี้ค่ะ
Coming soon.
ตัวอย่างใหม่ในวันนี้นะคะกับช่วง New Release ค่ะน้ำขอนำเสนอเจ้า Super Dog Krypto เพื่อนซีสีขาของซูเปอร์แมนที่คอยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาโดยตลอดนะคะแต่อยู่มาวันหนึ่งค่ะซูเปอร์แมนกับสมาชิกทีม Justice ถูกลักพาตัวไปคริปโตจึงต้องหากำลังพลเสริมโดยการรวบรวมเหล่าเพื่อนสี่ขาจากที่พักพิงสัตว์เลี้ยงและช่วยให้เพื่อนๆนั้นได้ค้นพบพลังพิเศษของตัวเองค่ะเพื่อรวมพลังกันไปช่วยเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่ถูกลักพาตัวไปพวกเขาจะต้องเจอกับอันตรายอะไรบ้างรอดูกันได้นะคะประมาณปีหน้าได้ดูกันอย่างแน่นอนกับ DG League of Super Pets ขบวนการ Super Pets ค่ะ
Wake up, buddy. It is walk o'clock. Maybe I should let him sleep. Okay.
Jump around! Jump up, jump up and get down!
Out of the way, cat child. Ace, deploy canine shield.
What is a K9?
Evade! Excellent shielding. That seemed incredibly painful.
Anybody want to switch powers?
DC League of Super Pets ขบวนการ Super Pets พากย์เสียงโดย ดเวน จอห์นสัน เควิน ฮาร์ต วานเนสซา เบเยอร์ จอห์น คราซินสกี้ และคีอานู รีฟส์ กำกับโดย เจเรด สเติร์น และแซม เลวีน เริ่มฉายปีหน้าค่ะ
Coming soon.
มาสู่ช่วง Now Showing กันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ The Matrix Resurrections นั่นเองค่ะ มีหลายทฤษฎีกันเลยทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ บางคนที่ได้ดูแล้วก็บอกว่าเป็นหนังภาคต่อที่ไม่ใช่ภาคต่อ บางคนก็ว่าเป็นภาคต่อจากภาคแรก ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางค่ายนั้นได้บอกเอาไว้ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ แนวคิดนะคะ ซึ่งน้ำฟังแล้วก็เริ่มจะงงกันแล้วล่ะค่ะ คงต้องไปดูให้รู้กันไปค่ะ เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของโลกที่มีความจริง 2 ด้าน ที่ทำให้นีโอพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ กับการมุดเข้าสู่โลก The Matrix นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้ำก็มีบทสัมภาษณ์ของเหล่านักแสดงทั้งเก่าและใหม่ที่มีต่อหนังเรื่องนี้กันด้วย และอาจจะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้เข้าใจอะไรมากขึ้นก็ได้ค่ะ งั้นไปลองฟังกันดูดีกว่านะคะว่า 20 ปีหลังจากภาคแรกนั้น เราจำอะไรกันได้บ้าง แล้วเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนใน The Matrix Resurrections ค่ะ
Have you ever had a dream, Neo, that you were so sure was real? What if you were unable to wake from that dream? How would you know the difference between the dream world and the real world?
You'll hear the sentences, "The Matrix changed my life." So I say, thank you, changed mine too.
The Matrix Resurrections นำแสดงโดยคีอานู รีฟส์ แครี แอนมอส ยายา อับดุลมาทีนที่ 2 และโจนาธาน กรอฟ กำกับการแสดงโดยลาน่า วาชาวสกี้ฉายแล้ววันนี้ค่ะ มาดูหนังเขย่าวขวัญกันบ้างนะคะ กับเรื่องราวของลอร่า หญิงผู้ที่เติบโตมากับลัทธิประหลาด ซึ่งตอนนี้นะคะเธอก็ได้กลายเป็นคุณแม่แล้วละค่ะ และอยู่กับเดวิดลูกชายของเธอเพียง2คน ทั้งคู่นั้นหนีรอดออกมาจากลัทธิประหลาดนั้นได้อย่างปลอดภัย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะหนีจากความหลอนและคำสาปแช่งที่ติดตัวพวกเขามาได้ ซึ่งพวกเขาจะหนีให้หลุดพ้นจากความหลอนนั้นได้ยังไง ไปติดตามกันได้นะคะในซันเด็กผวาค่ะ
Mom, if you had 8 arms, what would you do with the extra ones?
Hey! I would just show them off and call myself the Spider Lady.
Good answer, Mom.
Show yourself!
Whatever I do, I will always take care of you.
ซันเด็กผวานำแสดงโดยแอนดี้เมติแชก ลุคเดวิดบลูม อีมิลเฮิร์ช และแครนสตันจอห์นสัน กำกับการแสดงโดยไอเวนคาวาน่าฉายแล้ววันนี้ค่ะ ยังมีหนังเรื่องอื่นอีกนะคะที่เข้าฉายกันในอาทิตย์นี้ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง เริ่มต้นกันที่สารคดีเรื่องราวของจอห์นลูอิสหนึ่งใน 6 ผู้นำทางความคิดของคนผิวดำในสหรัฐ ผู้ที่เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงจากการประท้วงที่เมืองเซลมาในปี 1965 ที่รู้จักกันในชื่อ Bloody Sunday จากการเรียกร้องให้นำตัวทหารผิวขาวที่ก่อเหตุยิงชายผิวดำมาลงโทษ แต่ผู้ว่าการรัฐสั่งให้ทหารจัดการยุติการประท้วง จนส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ซึ่งไม่ได้มีแค่เหตุการณ์นี้เท่านั้นนะคะ ในหนังเรื่องนี้เราจะได้เห็นเรื่องราวผ่าน footage และบทสัมภาษณ์ที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนด้วย ใน John Lewis Good Trouble จอห์นลูอิส บุรุษกล้าขวางโลกค่ะ
We made a decision to march in an orderly, peaceful, nonviolent fashion from Selma to Montgomery.
You are ordered to disperse. This march will not continue.
There are forces in America today want to take us back, but we're not going back. We're going forward.
และอีกเรื่องนะคะกับ The Boss Baby Family Business The Boss Baby 2 เมื่อสายลับตัวน้อยที่แฝงตัวมาอยู่ในครอบครัวของทิมเบอร์ตันจำเป็นต้องเปิดเผยตัวเพื่อเป้าหมายของภารกิจ และต้องการความช่วยเหลือสองพี่น้องทิมเบอร์ตันนั้นก็คือพ่อและอาจึงต้องร่วมขบวนการนี้ไปด้วยแบบงงๆ แต่ภารกิจในครั้งนี้ก็ทำให้พวกเขานั้นได้ค้นพบคุณค่าและความหมายของครอบครัวค่ะ
What the? Aren't you a cutie in that little karate outfit?
My gosh, oh my gosh, oh my gosh! I'm sure this isn't something money can't solve. What the fudge?
สัปดาห์นี้มาดู True ID Playlist กับหนังที่น้ำเลือกมากันบ้างนะคะ ในทีมของสองแม่ลูกต้องรอดในหนังเขย่าขวัญระทึกขวัญนั่นเองค่ะ จะมีเรื่องไหนที่น้ำเลือกมาแล้วตรงใจคุณผู้ชมคิดเอาไว้บ้างหรือเปล่า ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องนี้นะคะกับ The Babadook ปลุกปีศาจปี 2014 สองแม่ลูกเอมิเลียและซามูเอล ลูกชายวัย 6 ขวบต้องอาศัยอยู่ด้วยกันตามลำพังอย่างยากลำบากหลังจากสามีเสียชีวิต ในทุกๆคืนซามูเอลมักจะฝันร้ายว่าถูกปีศาจมุ่งหมายจะเอาชีวิตของตัวเองและแม่ จนพวกเขาค้นพบว่าปีศาจในฝันคือสิ่งมีชีวิตที่แสนน่ากลัวในนิทาน ซึ่งแม่คิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่หารู้ไหมว่าความหลอนกำลังคืบคลานใกล้พวกเขาเข้ามาทุกที และสองแม่ลูกจะทำยังไงต้องไปดูกันนะคะ
Trespassing in my house!
ต่อกันด้วยหนังไทยเพื่อนที่ระลึกปี 2017 เรื่องราวของบุ๋มนักธุรกิจสาวที่เติบโตมาท่ามกลางวิกฤตต้มยำกุ้ง แต่เธอก็ผ่านพ้นมาได้และสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่อย่างสุขสบายกับเบล ลูกสาวของเธอนั่นเองค่ะ แต่แล้ววันหนึ่ง เรื่องราวจากอดีตคำมั่นสัญญาที่เธอพยายามหลีกหนีและปิดบังกำลังตามหลอกหลอนเธอและลูกจนเสียสติ ทั้งเธอและลูกจะหนีจากความหลอนนี้ได้หรือไม่ต้องไปดูกันนะคะ
เดี๋ยว นี่ไม่ใช่เบลแล้วนะ แม่เบลกลัว เขาจะมาเอาเบลไปใช่ไหมอะแม่
มึงจะเอาลูกกูไปจริงๆใช่ไหม
ได้
Choo-choo, mommy.
และอีกเรื่องค่ะ เรื่องนี้ทั้งเขย่าขวัญและระทึกขวัญกับ Kidnap ล่าหยุดนรกปี 2017 เรื่องราวของคาร่าคุณแม่ลูกหนึ่งที่อยู่นั้นแฟรงกี้ลูกชายวัย 8 ขวบของเธอ ก็ถูกลักพาตัวจากสนามเด็กเล่นไปต่อหน้าต่อตา ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ แม้ตัวจะตายแต่ลูกต้องรอดค่ะ เธอจึงออกตามล่าโจรโหดด้วยตัวเองแบบไม่คิดชีวิต และจะลากคอมาลงโทษให้ได้อย่างสาสม จะลุ้นขนาดไหน ยังไงก็ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ทางแอปพลิเคชัน True ID นะคะ
My son's been kidnapped.
If you wait with me here, ma'am, we'll file a report right now.
Wherever you go, I will be right behind you.
You took the wrong kid.
มาดูเกมคำถามกันบ้างนะคะ วันนี้นะมีคำถามมาจากเรื่อง Paw Patrol The Movie ขบวนการเจ้าตูบสี่ขา The Movie นั่นเองค่ะ ซึ่งคำถามที่นำจะถามนะคะนั่นก็คือศัตรูจอมวายร้ายที่หวังจะทำลายเมือง Adventure City คือใคร ถ้าหากทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รายการ Coming Soon เลขที่ 118/1 อาคารทิปโก้ ชั้น 10 ถนนพระราม 6 แขวงพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพ 10400 ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลกับโปรแกรมหนังที่น้ำเอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ชอบแบบไหนชอบแนวไหนก็เลือกดูกันได้ตามสะดวกเลยนะคะ แต่อย่าลืมค่ะอย่างที่น้ำเคยบอกแล้วก็ย้ำอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ไปดูหนังได้ออกไปใช้ชีวิตได้ แต่ก็ต้องคอยระมัดระวังกันอยู่ตลอดนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจริง และในสัปดาห์หน้านะคะน้ำจะมีอะไรมาอัปเดตกันอีกนั้น ยังไงก็รอติดตามกันได้นะคะ ในรายการ Coming Soon เวลาเดิมดีๆแบบนี้ทุกๆช่องทางของเราเลย ไม่ว่าจะเป็น True Vision ช่อง True Insight และช่อง True Movie Hits รวมไปถึง True for You ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้ำขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Coming soon.